ก็จะเสร็จแล้ว
ใช่ วันนี้นะคะให้การบ้านเด็กๆนะคะเด็กๆบอกว่า คืนนี้จะไปเที่ยวงานลอยกระทงค่ะครูหนูขอทำก่อนได้ไหมคะไม่ว่างค่ะคืนนี้ ไม่ว่างก็โอเคค่ะอ่ะทำ โอ้โหเก่งมากชวโรจน์ ชวโรจน์จะไปเที่ยวงานลอยกระทงใช่ไหม ใช่ จะทำการบ้านก่อนได้ ไหนใครทำการบ้านอีกมีที่ไหม ให้ทำตรงไหนดี เดี๋ยวครูดึงโต๊ะญี่ปุ่นนี้ออกมาให้โอเคไหม นั่งทำตรงนี้ ทำเลย โอเค มีโต๊ะอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าไม่อยากนั่งกัน เขียนได้ไหมโอเคเขียนลงไปเลยยาวๆใช่ครับเขียนทีละตัว วันนี้จะไปไหนนะ
ไปโรงงานลอยกระทงครับ
ไปดูงานลอยกระทง
ไปลอยที่ สะพานลงวัดครับ
โอเคไปลอยที่สะพานลงวัดนะคะทุกคน นักเรียนของครูบิมช่วงนี้คะ ไหนดูซิ โอเคสวยต่อไปเขียนตัว C เลยค่ะลูกขานี่คือการบ้านนะคะแต่นักเรียนที่จะทำที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าคืนนี้จะไปลอยกระทงค่ะ อาศัยอยากกินนมแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวครูตัดปากถุงให้เนาะ
คุณครูครับ
ครับ
ถ้าผมตัวใหญ่ผมได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้
ถ้าตัวใหญ่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้
ผมตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นมากเลย
คุณครู
เดี๋ยวก่อน
คุณครูคะ
คะ
พี่หนูชอบกินนมเปรี้ยวหนูชอบกินนมโรงเรียน
อ๋อแล้วหนูกินหรือยังลูก
กินแล้วผมไปฉี่
ไปฉี่ก่อนเลย
ผมชอบสาวไหมครับเขา
อ๋อ อ้าวคนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเก่งจังเลยนะคะ การบ้านเอามาทำที่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวคืนนี้ไปเที่ยวลอยกระทงใช่ไหมคะ ลอยกระทงอธิษฐานเผื่อครูด้วยนะขอให้ครู ตัวอันนี้ตัว M ค่ะลูกค่ะอันนี้ตัว M ลงขึ้นลงขึ้นนี่อันนี้ขัดไปอีกหนึ่งตัวลง
คุณครู
ขา
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหหนูเสร็จแล้วเหรอ ใช่เสร็จแล้ว ถูกแล้วเก่งมากไหนคนไหนอีก เมธาได้หรือยังเสร็จหรือยังครับ โอ้โหเก่งมากเลยเมธาถูกต้องเยี่ยมมากเลยครับ ทำให้เสร็จเลยนะ ทำให้เสร็จเลย อ๋อคำอิง สู้ๆนะ คำอิงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วหนูล่ะหนูจะทำที่นี่หรือจะทำที่บ้าน
ผมจะชนะ
ทำที่นี่โอเค อยากนั่งโต๊ะไหม
เพราะผมยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อ๋อเกษมสารเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมตอนที่ครูแจกสมุดอ่ะ เกษมสาร สมุดการบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ใช่ ถือถุงนมดีๆ เรียบร้อย เก่งมากเลยนะคะนักเรียนเริ่มใช้ดิน แบบ เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนแข็งแรงแล้ว สวัสดีครับ รออีกนิดนึงคำอิงก็จะเสร็จแล้วคำอิงทำงานก่อนก็ได้
อ๋อไม่การมาหน่อยแป้งใจ
เข้าใจเข้าใจ
ทำเสร็จแล้ว
โอ้ชาวโรจน์เสร็จแล้ว ครับ
โอเคเอาเสร็จมากัน
เก่งมาก ครับ นมหกนมใครหกเนี่ย ฮะนมใครหก เอาผ้ามาหน่อยเอาผ้าเช็ดเท้านี่ผ้าเช็ดเท้าเรามานี่ เอามาไปหยิบมา วางข้างบนเลย วางข้างบนวางโอเค อันนี้ไปวางที่นู่น
เลย เหมือนสัตว์ประหลาด
เหมือนสัตว์ประหลาดเลยเหรอ โอเคนะ
ค่ะ
ว่าไงครับ รองเท้าก็ไม่ถอด ประพังกรนี่ ครับผม ถูกต้องสวยมาก บรรทัดสุดท้ายน้องก้าวสู้ๆ
แล้วลบอยู่ไหนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวครูหายางลบให้ เขียนตัวต่อไปก่อน
ครับ
ครับ
น้อง เราไม่ทำงาน
โอเคโหเรียบร้อยแล้วครับน้องก้าวบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย